ส่วนข้า คือ คอยนิมู
Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญมีมต่างๆด้วยกันนะครับ ก็วันนี้มีไม่เยอะ จะค่อยๆไล่ไปทีละข่าว ฉะนั้นก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับ กระดาน Bitget ก็มีโปรพิเศษ ใครฝาก Luna Classic เขาก็จะให้ดอกนะครับ เดือนละ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วันนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปฝากได้นะนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ คิด คิดเป็นรายเดือนนะครับ เอ้ย คิดเป็นรายปีนะครับ โอเค เรามาถึงเรื่องของตัวกระดาน Binance นะครับ สภาพคล่องดีเหรียญเยอะ ฉบับกระดานไทย กระดาน Binance Thailand ถือว่าตอนนี้เต็งหนึ่ง สนใจสมัครใต้คลิป ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ โอเค เราพูดถึงเรื่องของ Chat GPT นะครับ ของ Elon Musk เขาจะมีจุดเด่นตัวหนึ่งก็คือ GROK AI นะครับ หรือ GROK เนี่ย ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ นะครับ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับ บางตัวใน Gate ดอท ไอ โอ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง มันก็มีหลายตัวแหละ GROK อะนะครับ ฉะนั้นตอนนี้มันมี มันมี AI เนี่ย สอง layer นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ layer หรอกนะครับ มัน มันคือ AI ที่เป็นโปรเจกต์คนละตัวกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น Chat GPT เนาะ ฝั่งของรูปแบบเนี่ยคล้าย Chat GPT เลย แล้วก็ส่วนที่สองคือการทำพวก Animation Metaverse พวกเกมนะครับ ที่เกิดขึ้น ฉะนั้นในปีนี้นะครับ ตัวของ เอ็กซ์ เอ ไอ นะครับ ที่เป็นฝั่งของ Arbitrum นะ เชนของ Arbitrum อ่ะ ขึ้นแรงมากเลยนะ มาหนึ่งดอลลาร์แล้วนะครับ จะพิเดี๋ยว เดี๋ยวพอพอจังหวะมันอีกทีมันจะขึ้นไปสักสองดอลลาร์นะครับ ตอนนี้คือทุกคนเห็นแล้วว่า เอ็กซ์ เอ ไอ มานะครับ เพราะว่ามันมีข่าวเรื่องของ Deepfake นะครับ ของประธานาธิบดีโจไบเดนนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนก็โดน โดน AI ในการปลอมแปลงวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยกลายเป็นข่าวดังทั่ว White House เลยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ สำหรับสาย AI จริงๆ ก็ข่าวนั้นทำให้ AI เริ่มมีการขยับ แต่มันจะมี AI อยู่กลุ่มหนึ่งที่ยังไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ นะครับ จริงๆมันก็ขยับแล้วแหละบางเหรียญอย่างเช่น Turbo นะครับ แต่ Turbo เนี่ย เรายังไม่ค่อยเห็นโปรเจกต์ แบบจริงๆของมันเท่าไหร่เนาะ นะครับ เพราะว่า ตัวของ Turbo มัน อีลอน มัสก์ก็มีการโปรโมทว่าเป็น Chat จี พี โฟร์ แล้วกัน นะครับ เราก็ตอนนี้ขึ้นมาเหลือ ศูนย์ สอง ตัว หนึ่งพัน แล้ว นะครับ ซึ่ง high เดิมก็คือ สามพัน ฉะนั้น Turbo ก็ขึ้นมาแล้ว แต่มันจะมี AI ตัวหนึ่งที่คล้ายๆกับ Chat GPT หรือ Open AI ที่ ในคลิปนี้เขากำลังดูอยู่นะครับ เนื่องจาก อีลอน มัสก์โพสต์วันที่ ห้า มีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น มัสก์เขาก็ คลิปว่านะครับ ก็คือมีเขียนว่าระบบแบบ Real Time เอฟ ที ดับเบิลยู นะครับ GROK และ Chat GPT ต่อเหตุการณ์สำคัญนี้นะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้ ทุกคนก็เก็งกำไรที่ GROK ผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับ ตั้งแต่เรื่องของ Sam Altman อ่ะ มันดูทำแม่งทำแม่ง แล้ว มันดันไปเชื่อมโยงกับเหรียญพวก Chat GPT ฉะนั้นรอบนี้ ผมว่าตัวของเหรียญ GROK น่าจะขึ้นแรงนะครับ ขึ้นมาคงสักหนึ่งดอลลาร์เลย คือมีการปรับให้ราคาขึ้นครั้งใหญ่ นะครับ ตัวของ GROK นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องเอา อัปเกรด AI ตัวนี้เอาไปใช้กับ DeFi นะครับ DeFi ในส่วนของ DeFi นะ เพราะว่า โปรเจกต์นี้มันยังถูกพัฒนาไม่พอนะครับ ในการ พัฒนาพวก กลไกทางสมอง กลไกการวิเคราะห์ของมันนะครับ ที่จะใช้ กับ DeFi ซึ่งมีความสลับซับซ้อน มันก็ทำยากหน่อยในช่วงนี้ นะครับ แต่ผมก็คิดว่าเดี๋ยวเขาจะ เขาจะ raise fund นะครับ โดย ผลักตัวของ GROK AI ให้ขึ้นนะครับ ใครที่เก็งกำไร Bad Idea AI ผมก็น่าสนใจนะ ทั้ง GROK Bad Idea AI Baby Baby GROK ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่าถ้าเม็ดเงินเนี่ยจะเข้าไปจริงๆ จะเข้าไป Bad กับ GROK มากกว่า ส่วน Bad Idea ไอตัว Bad Idea AI กับ GROK เนาะ ส่วน Baby GROK เนี่ย มันเหมือนเป็นเหรียญมีมมากกว่ามันผมยังไม่ค่อยเห็นโปรเจกต์มันนะครับ ผมเห็นโปรเจกต์ GROK มากกว่า ซึ่งผมก็จะให้น้ำหนัก GROK กับ Bad นะครับ เพราะ Bad ก็เสร็จแล้วนะ เอาละนะครับ มาข่าวที่สองด้วยกันนะครับ ยอดประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านล้าน SHIB นะครับ ก็ มาจาก Robinhood นะ นะครับ ตอนนี้ Market Cap ก็ขึ้นไปประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ล้านล้าน SHIB ละ เนื่องจากชิบะเนี่ย เขา ในอาทิตย์หน้าเนี่ย เขาจะมี การ กาวจากชายโตชิคุสมะ น่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่หรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือเหรียญใหม่ก็ด้วย ซึ่ง ผมว่าเป็นไปได้นะครับ รวมถึงโรดแมปต่างๆ ก็อาจจะทำให้ตัวของชิปเนี่ย ราคาขึ้นไป เท่าไฮเดิมนะ ซึ่งผมยังมองไม่ ไอตัวชิบะยังไม่ค่อยพ้นไฮเดิมเท่าไหร่ เนาะเพราะว่ามันมีอุปสรรคหลายอย่างนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องของ Binance นะครับ อันเนี้ยเขาจะมีทั้งหมด หก altcoin นะครับ รวมถึง Doge กับ Shiba ด้วย ก็แสดงถึงรายการ altcoin ต่อไปนี้ประกาศ ถึง หก altcoin นะครับ ที่เป็นเงินสกุลดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดก็คือใส่ใน category นะครับ ว่าเป็นเหรียญที่ใหญ่ที่สุด นะครับ เหรียญ altcoin ที่ใหญ่ที่สุดก็จะมี หก เหรียญ ก็จะมี เอส ดี ยู เอส ดี เอ จี นะครับ อันนี้คู่กัน เอ อาร์ ที อาร์ วาย Dog ยู เอส ดี ซี Pepe ยู เอส ดี ซี Shib ยู เอส ดี ซี และก็ Theta Theta นะครับ เอฟ ดี ยู เอส ดี นะครับ ก็ได้รับการจดทะเบียนในคู่เทรดแล้ว ฉะนั้นการเริ่มเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดจุดศูนย์สาม น นะครับ แล้วก็เวลาประมาณ แปดจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นของฝั่งของอเมริกา ยู ที ซี นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็คู่เทรดเรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะเป็นวันที่ เจ็ด เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ คู่เทรดเหล่านี้นะครับ ก็ น่าสนใจ ต่อมานะครับ ก็เป็นข่าวของ FLOKI FLOKI ตอนนี้จดทะเบียนในกระดาน Uphold เรียบร้อยนะครับ Uphold ก็เป็นกระดานใหญ่ ผู้ใช้ถึงประมาณ สามสิบ ล้านคนนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นกระดานอันนึงที่ใหญ่ในอเมริกานะ ท่ามกลางกฎระเบียบนะครับ ก็ FLOKI ก็สามารถที่จะผ่าน โดนที่จะไม่เป็นเหรียญ Security ได้ FLOKI ก็โพสต์ไว้นะครับ ใน หก มีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ใน X หรือ Twitter แล้วกัน ก็ Uphold นะครับ ตอนนี้ ที วี แอล ของ FLOKI ก็ ห้าร้อยยี่สิบหก ล้าน เหรียญสหรัฐนะครับ ก็คิดว่า FLOKI เนี่ย เดี๋ยวจะมีอีก wave หนึ่ง นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแรง แบบอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่านะ เพราะว่ามันขึ้นมาแล้ว มันก็ต้องให้เหรียญตัวอื่นขึ้นด้วย ต่อมา ข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวอันตรายมาก นะครับ คือข่าวของแซมแบงค์แมนไฟเนี่ย ใครที่ฟังคลิปนี้นะ อยากให้ทุกคนฟัง นะครับ คืออันนี้อาจจะเป็นฝัก ตอนนี้เฮ้ยมันมีข่าวดีมากเลย บิตคอยน์จะทะลุ all time high แน่นอน นะครับ อาจจะ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น หรือแสนหนึ่ง ส่วนตัวผม ผมยังมองว่าไม่ทะลุแสน ผมยังมองอย่างนี้นะว่ายากนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้เลย แต่ผมว่ายากนะครับ น่าจะติดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ถึงประมาณ เก้าหมื่น เพราะเราจะมีเหลือแค่สองสัปดาห์เท่านั้นนะครับ ที่จะขึ้น ฉะนั้นเป็นไปได้นะครับว่า ถ้าเกิดการขึ้นอ่ะ ปริมาณมันแรงเท่าเดิมอ่ะเนาะ มันก็จะติดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยแหละ ถึง เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ อันนี้ผมมองตรงนี้ไว้ก่อน นะ เอาแบบเป็นกลางนะ ไม่กาวเกินไปไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าจะมองให้ลงตอนลงเลยอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยผมบอกมันเป็นไปไม่ได้ มันยัง ตอนเนี้ยมันเป็นสถานะคือบูบู mini bull run นะครับ บิตคอยน์มันจะไปที่ระดับหนึ่ง มันไม่มีการขาย แทบจะไม่มีการขายเลย การขายมันเป็นแค่ทำเรื่องของการ short sell กับ อ่า long sell เท่า อ่า long buy เท่านั้นน่ะนะครับ คือมันเล่นเพื่อจะทำให้พอร์ตคนเล่นเนี่ยแตก นะครับ เพื่อจะได้ อ่า คนที่เล่นเนี่ย คือต้องเปิดตั้งแต่ตูด นะครับ ถ้าเกิดไม่เปิดตั้งแต่ตูดเนี่ย คือ พอร์ตแตกแน่นอน นะ ดังนั้นการผ่อนปลนเนี่ย นะครับ มันจะเป็นเรื่องของการขายบิตคอยน์ ออกมา Ethereum บี เอ็น บี นะครับ Solana โอ้ เหรียญชั้นนำทั้งนั้น เพราะว่าศาลนะครับ เขา ตอนนี้เขาปฏิเสธ คำขอผ่อนปลนของแซมแบงค์แมนไฟแล้ว นะครับ ผู้พิพากษาชื่อคาพานนะ ปฏิเสธขอคำวิงวอนเรียบร้อย นะครับ คนที่ดูแลสภาพคล่องคือ ซี บี โอ อี นะครับ คนนี้จะดูแลเรื่องของ อ่าเม็ดเงินเนี่ยที่อยู่ในกระดาน FTX ที่จะต้องขายออกมา แต่มันเป็นสินทรัพย์ไง นะครับ แซมแบงค์แมนไฟผมคิดว่าแกเนี่ย ตามข่าวนะ ผมไม่รู้หรอกแกคิดยังไง ถ้าดูตามข่าวคือ แกต้องการที่จะ คงราคาของ Bitcoin ไว้ คงราคาของโซลาน่าไว้ นะครับ แต่ผมว่าเป็นโซมากกว่า เป็นโซมากกว่า บี ที ซี นะ เพราะ บี ที ซี เนี่ย พิดิกยังไงอะนะครับ มัน มันมี มันมีคนถือเยอะ แต่โซเนี่ย ที่มันขึ้นมาได้ระดับเนี้ย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าฟิวเจอร์ นะครับ เพราะโซเนี่ยไป จดทะเบียนใน Coinbase พร้อมกับ เอ แวก นะครับ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ คือ จาก สี่สิบ ดอลก็ขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอล ต่อนะตอนนี้นะ มันเป็นฟิวเจอร์นะครับ ถ้ามีข่าวนี้ออกมาเนี่ย คือเหรียญ top บนๆเนี่ยร่วงกระจายแน่ หนึ่งในนั้นคือโซด้วย นะครับ ในตอนนี้ผมก็กำลังดูเหมือนกันว่าถ้ากรณีของโซอ่ะ มันไม่ไปถึง สี่ร้อย อย่างที่ Market Cap มันฟ้อง เฮ้ย ตอนเนี้ย แซง บี เอ็น บี ขึ้นไปแล้ว Market Cap อะเราเห็นละ แซง บี เอ็น บี ราคาต้องอยู่ที่ สี่ร้อย ดอล ถ้าภายในอาทิตย์สองอาทิตย์เนี้ยไม่ถึง สี่ร้อย ดอลเตรียมขายเลยครับ ผมบอกประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวค่อยไปจัดใหม่ อาจจะพลาดก็ได้นะ ผมอาจจะพลาดก็ได้ แต่ว่า ถ้าพูดถึง safety หรือความปลอดภัยเนี่ย ขายก่อนเลยนะครับ จะปิดก่อนเลยก็ได้ปิด position นะครับ ถ้าเกิดไม่ไปถึง สี่ร้อย อ่ะ นะ จริงๆมันควรจะ สี่ร้อย ละ นะครับ แต่ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ย ตอนนี้คือเหรียญต่างๆเนี่ยมันขึ้นหมด เหรียญมีมนะครับ ฉะนั้น พวกมีมต่างๆเนี่ย น่าจะแย่ง Market Cap ด้วย เราก็สังเกตอีกเรื่องหนึ่งนะ วันที่ โดอะนะครับ ทำการ ที่มีข่าวนะครับว่า อ่า เรื่องของ Interpol นะครับ คือไม่ต้องส่งไปในสหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้ โดย ศาลยุติธรรมของมอนเตเนโกรเขาตอบปฏิเสธไปแล้ว นะครับ ว่าเดือนมีนาคมโดคอนจะไม่ถูกส่งมา ลูน่าคลาสสิกขึ้นไปถึง สองพันห้าร้อย ลูน่าหรือเทอร่าขึ้นไปถึง หนึ่งจุดห้า ดอล เตรียมขึ้นจะไปต่อแล้วแต่ไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าราคาบิตคอยน์จาก หกหมื่นเก้าพัน เนี่ยทุบลงมา จนเหลือประมาณ อ่า ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เราก็ลูน่าคลาสสิกก็ทุบลงมาเหลือจาก สองพันห้าร้อย จนเหลือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย อันเนี้ย ผมลองนะ ใส่ลองโซไป นะครับ แล้วรวมถึงซื้อด้วย ผลกับปรากฏว่าโซอ่ะ วิ่งนะครับ ตั้งแต่ตอนทุบลงมาแบบสุดๆอ่ะ ผมใส่โซไป ผมบวกเป็น สามสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่ปิดเลยนะ ผมบอกประมาณนั้นนะว่าอันนี้อาจจะเป็นแผนของแซมแบงค์แมนไฟ เรื่องของลูน่าหรือเทอร่าต้องระวังด้วย นะครับ ความผันผวนสูงมากแน่ นะครับ แล้วดีไม่ดีเนี่ย ไอการปล่อยข่าวแบบนี้ มันจะเป็นความได้เปรียบของเหรียญโซ นะครับ เพราะตอนนี้คือ คือมัน เหรียญอื่นๆมันขึ้นแล้วไง นะครับ จะไปขัดคักง้างกับอีลอนมัสก์หรอ ผมว่ายากนะ อีลอนมัสก์เขาก็โดนมาแล้วสองปีเขายังไม่มีโอกาสได้ขึ้นจริงๆจังๆเลย นะครับ ก็ ลองคิดดูว่าใช่หรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ short ลูน่าลงมาตุ๊บ ตอนนี้ยังไม่ไม่เห็นจุดกลับตัวเลยนะ เหมือนกับซึมลงไปเรื่อยๆนะครับ รอความชัดเจนของ บี ที ซี ว่าจะพุ่งไปอย่างชัดเจนหรือเปล่า ถึงจะขึ้นตามนะครับ แต่ตัวของเทอร่าเนี่ยน่าสนใจกว่า มันก็จะมีโอกาสขึ้นไปนะ ผมลองแล้วนะครับ ค่าถูกด้วยนะ เม็ดเงิน ไปเข้าโซ นะครับ ตอนเวลาก่อนที่จะตลาดขึ้น พอตลาดขึ้นไปโซก็จะไปอีกระดับ ซึ่ง เม็ดเงินนี้อาจจะมาจากลูน่าหรือเทอร่าก็ได้ ใครจะไปรู้นะเพราะมันง่าย ลูน่าเซนเทอร่ามันมีคนมีความเชื่อมั่นเยอะ ดูอย่างเหรียญมีมาพวกเปเป้พวกชิบะ ผมไม่ได้ว่าชิบะนะ พวกดอชคอยพวก FLOKI อ่ะ คนตามเท่าไหร่เอง ชิบะอาจจะเยอะหน่อย นะครับ อาจจะเป็นตัวหลักของอีลอนมัสก์ที่ทำกำไร แต่ตัวที่เหลือเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย มีมี member กี่คนเองนะครับ ตามข่าว เทรดเป็นระยะระยะนะครับ FOMO กันมันน้อย แต่ลูน่าเนี่ยบางทีเนี่ย ทางข้างบนเขาก็อาจจะใช้ ใช้ข่าวเนี้ยนะครับ ให้ความมั่นใจเราก็พุ่งไป เสร็จแล้วก็ทุบตุ๊บลงมานะครับ ซึ่ง หนึ่งในนั้น Terra Classic เป็นตัวที่ทุบโหดที่สุดเลย นะครับ เราก็มีอีกตัวคือ เอ็กซ์ อาร์ พี สุดสุดติ่งกับดิ่งแมว นะครับ คือ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ ไม่ไปไหนแต่ถึงรอบมันมันจะไปจริงๆนะครับ ก็ผมบอกไว้ตรงนี้ว่าระวังแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม้ ไม้หลักเนี่ยยังเป็นโซอยู่เขาพยายามให้โซขึ้น ก่อน นะครับ ก็ต้องมาดูด้วยกันว่าถ้าเกิดข่าวนี้ออกมา การทุบหนักๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ บี ที ซี อาจจะเป็นโซโลนา แล้วเรามาดูกันนะครับ อีกสองอาทิตย์ที่เหลือก่อนที่คดีจะเสร็จ โซโลนาจะไปเท่าไหร่ จะไปถึงสี่ร้อยดอลลาร์หรือเปล่า ภาวนานะให้ถึงสี่ร้อยดอลลาร์ พอทุบจะได้ทุบไม่หนัก เหมือนกับบิตคอยน์อะครับ ถ้าเกิดถึงเวลามันทุบจริงๆอ่ะผมอยากให้ไปสัก เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น พอทุบจะได้ทุบไม่หนักสมมุติทุบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สี่หมื่นห้าพัน หรือ ห้าหมื่น ใช่ไหม มันจะไม่หนักเกินไปนะครับ ส่วนตัวผมผมก็อยากให้มองอย่างนั้นเหมือนกัน นะครับ เนาะ ก็ อยากให้ขึ้นไปเยอะๆพอเวลาทุบจะได้ไม่ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน นะตัวของโซโลนาเหมือนกัน นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นไปสักสี่ร้อย เอาตาม ตามมาตรฐานของ บี เอ็น บี เลย บี เอ็น บี ต่ำกว่าแต่ราคาของโซอยู่เท่านี้นะครับ รอสักพักหนึ่งจะเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า นะครับรวมถึงตอนนี้มีข่าวเรื่องของจุ๊บหรือจูปิเตอร์ด้วยจะทำเรื่องเกี่ยวกับ การโอนเหรียญนะครับเราก็ทำเรื่องของดาว นะครับเรื่องของการ การแจก AirDrop ให้กับดาวต่างๆนะครับดังนั้นเร็วๆนี้ เม็ดเงินของโซเนี่ยอาจจะไปเข้าจุ๊บ ดูจุ๊บให้ดี นะครับดูจุ๊บให้ดีเพราะจุ๊บเขาบอกว่าวันพฤหัส ของเราบ้านเราคือวันศุกร์ นะโดยทั่วไปก็ประมาณนี้ ก็ลองพิจารณากันดูว่าจะเป็นยังไงโอเค ข้อมูลโดยทั่วไปอยู่ประมาณนี้นะครับก็ ก็ประมาณนี้เนาะ โซสี่ร้อยดอล มองไว้ สองร้อยดอลอะนะครับแต่สองร้อยดอลผมว่าไม่พอ ถ้าเกิดมันทุบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เหลือร้อยดอล นะครับมันต้องไปให้ถึงสักสามร้อย ทุบมาเหลือร้อยห้าสิบเหลือร้อยหนึ่งอะไรอย่างนี้ ผมว่าโอเคแล้วโอเคกว่านะครับแต่ผมว่าโซมันต้องไปตามมาตรฐานของมัน ถึงแม้ว่าเหรียญ คนจะไม่ได้รับรองอะไรนะครับ แถมดูถูกดูแคลนด้วย <laughs> ฝั่งที่ชอบ อี ที เอช นะ ก็ต้องว่ากันนะครับ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ นะครับเป็นลิงก์กลุ่ม Mission News Moon VIP Luna Classic Shiba FLOKI นะครับ Pepe เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง นะครับ ก็ ผมจะทิ้งลิงก์สำหรับกระดาน Bitget ไว้ด้วยละกันฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับผมขอ เวลาสักนิดหน่อยนะครับนั่นก็คือเรื่องของ คอร์สเหรียญต้นน้ำนะ ใครสนใจผมก็ จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เข้าไปในกลุ่มแล้วก็ไปไปสมัครเรียนกันได้นะครับ ก็จะ หลักตัวหลักสูตรก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกนะครับ ดูเหรียญต้นน้ำให้เป็น ดูพื้นฐานเบื้องต้นไม่ต้องไป ลึกอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ดูเบื้องต้นเพื่อจะ ตัดสินใจ ที่คุณจะใส่ ความมั่นใจไปอะไรสักเหรียญหนึ่ง อย่าเชื่อสิ่งที่ผมเสนอ อย่าเชื่อสิ่งที่คนอื่นเสนอ แต่เชื่อในสิ่งที่คุณลองศึกษาแล้วคุณมั่นใจเอาเอง นะครับ ก็ช่วงนี้ จะโอเพนนะครับ ก็จะใกล้ปิดละ นะครับ ผมก็คิดว่า อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยน่าจะปิดสักรอบหนึ่ง นะ ก็ยังเปิดไว้อยู่นะครับ เพราะผมก็คิดว่าช่วง เมษาพฤษภาเนี่ยมันจะเป็นแบริช นะครับ ก็อยากให้ทุกคน รีบเตรียมตัวก่อน ตักตวงก่อนนะครับ ได้เปรียบ โดยเฉพาะปีนี้หลักสูตรคอร์สเหรียญต้นน้ำก็จะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปทุกปีครับ เหรียญต้นน้ำมีอะไรศึกษาให้อีกเยอะ เนาะ เอาแหละนะครับ ผมก็ เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ทักมานะครับ คุยกันสอนแบบตัวต่อตัวด้วยนะครับ แล้วก็ เจอกันอย่างน้อยสองครั้ง นะครับ เพราะว่าการเจอกันอ่ะมัน มันต้องอยู่ที่พื้นฐานของผู้เรียน ผู้ผู้เรียนพื้นฐานดีสองครั้งนะครับ ส่วนไม่ค่อยมีพื้นฐาน นะครับ เคยแต่ใช้กระดานไทยแลนด์เนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องยาวกันหน่อย นะครับ หรือว่าเรื่องของภาษา นะครับ ก็ยาวกันหน่อย เนาะยาว เพราะว่า อ่ามันต้องไปตามพื้นฐานนะ มันกำหนดฟิกตายตัวไม่ได้นะ ผมสอนตัวต่อตัวนะครับ แล้วก็จี้ นะครับ คือต้องการให้ทุกคนเป็น โดยพื้นฐานนะครับ ดูเป็นอะไรเป็น แล้วก็สามารถจะไปวิเคราะห์ ต่อยอด ยิ่งต่อยอดได้ยิ่งดีนะครับ คนที่เป็นอาจารย์ให้นะครับ ให้คนที่เป็นลูกศิษย์สามารถต่อยอดได้เก่งกว่า ผมไม่ได้หมายนะครับ ว่าผมจะต้องเก่งที่สุด ผมเชื่อเลยนะครับ คนที่ฟังผม หลายคนเก่งกว่าผมเยอะนะ นะครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะมาพูด อ่า หรือทำใน YouTube แบบผมเท่านั้นเอง โอ้โห หลายคนเก่งกว่าผมเยอะนะ ผมลองฟังแล้ว นะครับ ก็ประมาณนั้น ก็คุยกันได้ เอาแหละ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ค่าเรียนประมาณ สองพัน บาทต่อคอร์สนะครับ ต่ออันนี้ นะครับ เดี๋ยวจะมีส่วนอื่นๆอีกก็ อาจจะไปเพิ่ม สามร้อยห้าสิบ นะครับ ใครที่เคยเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ประมาณนี้ผมก็ ก็ฝากด้วยละกัน ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วเราก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX